สวัสดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหว๋วยินดีต้อนรับจ้า มาเบิ่งลายติบข้าวทางข้างเด้อมื้อนี้ บาดนี้เด้อ ลายทางหน้าเฮาก็เบิ่งไปแล้ว มาเบิ่งลายทางข้างจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เฮามาเฮ็ดแนวใดเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า มาจ้า เฮามาลงฝากัน จ้า เอาไส้ลงข้างล่างแล้วจ้า บัดนี้ ไส้ลงข้างล่างก็จะลงแนวนี้จ้า เฮาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนว่าพอสิเฮ็ดลายพู้นล่ะจ้า พอสิเฮ็ดลายเฮาก็จั่งมาเริ่มเฮ็ดลายจ้า จ้า ยายสิพาเฮ็ดลายเชิง ลายเชิงข้างบนแนวนี้จ้า ยายสิเอิ้นว่าลายน้ำไหลเด้อ จ้า จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ เริ่มต้นจะเฮ็ดแบบนี้ซะก่อน เฮาข้ามไปสี่เส้น เฮาข้ามไปสี่คู หนึ่ง สอง สาม สี่คูจ้า สี่คูแล้วก็มาลง บาดนี้ ข้างทางล่องนี่ เฮามาลงสาม เฮามาลงสามจ้า อันนี้คือเชิงข้างบน ยายสิพาเฮ็ดลายไว้ หาเผื่อมีผู้อยากเฮ็ดนำ หรือว่ามีผู้อยากเฮ็ด ลายนั่นเด้ว่าซั้น อันนี้คือลายน้ำไหลจ้า เฮาสิพาเฮ็ดลายคือเอกลักษณ์คือจั่งผ้าถุงจั่งซี้ล่ะจ้า ยายเป็นคนมักผ้าฝ้าย ยายเป็นคนมักผ้าฝ้าย ก็เลยยายสิ มันจะมีเชิงนั่นเชิงนี่เนาะ ยายสิมาเฮ็ดใส่ติบข้าว ให้หาพี่น้องอยากเฮ็ดนำจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ยายสิเฮ็ดลายไว้ให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสานก็หาเพิ่นอยากเฮ็ดนำก้น หรือว่าอยากเฮ็ดแบบนี้เด้ว่าซั้น มันก็มีตัวอย่างเนาะ ยายสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้จ้า แบบเก่านั่นล่ะจ้า สานไปแบบเก่านี่ล่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดลายนั่นลายนี้ เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นอยากเฮ็ดลายใดก็ให้เพิ่นเฮ็ดนำก้น หรือว่าเพิ่นบ่อยากเฮ็ดลายก็ไปแบบนี้โลดก็ได้จ้า ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้า เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซะก่อน จนกว่าสิครบรอบ จนกว่าสิครบรอบ ครบรอบมันอยู่พี้ล่ะจ้า พี้หม่องเริ่มต้นมัน เด้อ ติบข้าวจักนิ้ว ติบข้าว 8 นิ้วเด้จ้า ช่วงฝานี่ 8 นิ้ว โอ้ย หน่วยใหญ่ ส่าสิครบหอบหนึ่ง หอบหนึ่ง ยายก็หอบไปพู้นล่ะ ก็ค่อยเฮ็ดไปแบบนี้ล่ะ อันนี้ครั้งแรก อันนี้ลายเริ่มแรกก็จะเฮ็ดแบบนี้ เอา เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนว่าอ้อมหนึ่ง คือเฮาสิลงห้าคู่ก็ได้ หกคู่ก็ได้เด้อ อันนี้ลงสี่เพื่อเป็นตัวอย่างจ้า เฮาสิลงจักคู่ก็ได้เด้ บ่มีถูกมีผิดจ้า อันนี้เป็นรอบสองจ้า นี่คือรอบสองเด้อ นี่แหละจ้า เป็นเชิง เชิงลายน้ำไหลเด้อ ลายสายฝนก็ว่าได้จ้า นี่ล่ะจ้า เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ฟองที่สอง ฟองที่สองจ้า นี่ล่ะจ้า แล้วละจ้า แล้วแล้ว ลายที่สองเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้แหละจ้า เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เส้นที่สอง สองข้างแนบซ้ายขวาจ้า สองข้างแนบซ้ายขวา มันจะเป็นลายหยดน้ำ เป็นลายหยดน้ำเด้อ หยดน้ำกับน้ำไหลมัน เอิ้นหยังก็ได้จ้า ถ้าแม่นเอาสีใส่นี่ก็ สีใส่นี่ได้หลายอยู่เด้จ้ะ ได้หลายอย่าง ได้หลายดอก <coughs> ลายสิเว้าให้ฟัง แต่ว่าถ้าเป็นลายธรรมชาติ ลายธรรมชาติมันก็ต้องแบบนี้ล่ะจ้ะ มันบ่มี มันมีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าต้องเอาธรรมชาติใส่อย่างเดียว ชัดเจนบ่ ก็ชัดเจนอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่คือสีเนาะ ถ้าเอาสีมันก็ชัดเจนกว่านี้จ้ะ นี่คือเชิงข้างบนเด้อ อันนี้ เริ่มเฮ็ดลายแล้วจ้า มันต้องลงมาฮอดนี่ซะก่อน แล้วก็นับลงมาให้มันได้ห้า ให้มันได้ห้าซะก่อน เฮาสิไปเฮ็ดซ้อนกัน มันสิเป็นดอก เป็นดอกซ้อนเนาะ แต่ว่านี่เป็นเชิงจ้า อันนี้เป็นเชิงข้างบน บาดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดดอกข้างล่างจ้า จั่งว่ามันได้เว้นระยะกัน ได้เว้นระยะกัน คือห้าคู่จ้ะ อันนี้เว้นกันประมาณ 12 จ้ะ ประมาณ 12 ลง 12 นี่แหละ จั่งมาลงห้า ลงนี่ประมาณหกคู่ แล้วก็เฮาก็จั่งมาลงเทื่อหนึ่ง นี่แหละจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ 16 ลง 16 แล้วก็ ลง 16 แล้วก็มาลงห้าคู่ คู่ห้า คู่ที่ห้าลง ยายเฮ็ดมื้อหนึ่งพู้นเด้จ้ะนี่ แต่นี่มาฮอดนี่มื้อหนึ่งเต็มเต็ม เดี๋ยวนี้ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ ทุ่มกว่าเกือบ 2 ทุ่มแล้ว โอ้ ต้องได้ส่อง ส่องบ่เห็น เราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปจนฮอดหม่องนี้แหละจ้า นี่แหละ เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามสี่แถว แล้วก็จะโหลดกันแล้วจ้า ดอกอันนี้เราสิตั้งขึ้น ดอกบัว ดอกบัวบูชานี่เราสิตั้งขึ้นจ้า เราบ่ได้ตั้งลงคือฝาเนาะ เราสิตั้งขึ้นแบบนี้จ้ะ เป็นจั่งใดถ้าเบิ่งกันเนาะ เราสิบ่เฮ็ดดอกคือกันจ้า เราสิเฮ็ดดอกต่างกัน คือ ดอกนี้ ดอกนี้ครบสามแล้วเนาะ ดอกนี้ครบสามแล้ว ครบสามแล้วเราก็จะปล่อย เราก็จะเอาดอกใหม่ เอาใกล้ๆ กันนี่แหละจ้า เว้นจากตัวนี้ มันได้สามแล้วเนาะ เว้นจากตัวนี้หนึ่ง สอง สองฮู เอามาลงใหม่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ ยายสิพาลง พาลงแล้วซะก่อน ตัวนี้สองฮู ตัวนี้แล้ว ตัวนี้เซาแล้วจ้า ตัวนี้เซาแล้ว เราจะมานับใหม่ หนึ่งฮู หนึ่งฮู สองฮู ฮูที่สาม เรามาลงแบบเดียวกันจ้ะ เด้อ ตัวนี้ครบแล้ว ตัวนี้สองอยู่ทางข้าง ยายฮอดขั้นตอนนี้ละจ้า เด้อ อันนี้สิได้ อันนี้สิได้ยอดแล้วจ้า อันนี้ยอดดอกไม้ก็ลงมาสุดแล้ว ยอดตัวนี้ยังแถวหนึ่ง ตัวนี้ยังแถวหนึ่งจ้า มันสิฮอดไส จ้า ก็สิได้ใส่เชิงข้างล่างนำ ใส่เชิงข้างล่างนำก็สิพอดีอยู่ดอกจ้า เด้อ ดอกแนวนี้เด้อจ้าเด้อ อันนี้เฮาเฮ็ดมาได้จากยอดมา จากยอดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยอดที่ห้า ยอดที่หก เฮามาลง นี่ล่ะ ข้ามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือเก่าจ้ะ ไปห้าเด้อ แล้วก็นับออกมาจากดอก นับออกมาจากดอก หนึ่ง สอง สาม มันสิเหลือสอง มันสิเหลือสอง นับออกมาจากดอกแล้ว สาม เฮามาลง แม่นบ่ เฮามาลงแล้ว ลงจักอันจั่งสิฮอดดอก มาเบิ่งจ้ะ สองเด้อ สองมันสิฮอดยอดมัน จะเป็นแบบนี้จ้า จะเป็นแบบนี้เด้อ ตัวนี้ลงคู่กันเป็นสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยายบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ลงห้าคือเก่า เอามาสวมกัน สวมกับตัวทางนี่ล่ะ แล้วสิเอายอดขึ้นไปทางพุ้นจ้า ตัวนี้ แบบนี้ล่ะจ้า เฮาก็จะสานปกติต่อไป แล้วก็นับมาฮอดนี่ ลงมาฮอดนี่เส้นหนึ่ง ลงมาฮอดนี่เส้นหนึ่ง แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง ลง จะเป็นข้างนี้เด้อจ้า เกี่ยวข้าวดอแล้วเด้อจ้า แต่ว่าหั้นฝนยังตกอยู่
ยังอยู่สองคน อันนี้ขายราคา ขายราคาเก่า ความกว้าง 2 เมตรครับ 2 คูณ 5 รุ่นละ
อันนี้สุดแล้วจ้า หยดน้ำสิมาอยู่ทางนี้ล่ะจ้า หยดน้ำ เอาหยดน้ำหันออกจากกันนี่ล่ะ นี่ล่ะจ้า ลายเต็มๆ ก็สิเป็นนี่ล่ะ ดอกนี่เด้อจ้าเด้อ ดอกนี่ยังบ่เต็มจ้า ดอกบัวบูชานี่ล่ะ เอาหัวลงก่อน วิธีเฮ็ดก็แบบนี้ล่ะจ้า นี่ล่ะลายดอกจ้า ลายดอก เราก็เฮ็ดลดหลั่นกันลงไปเรื่อยๆ จ้า นี่ล่ะ เฮ็ดลดหลั่นกันไปทีละช่อง ทีละช่องแบบนี้ล่ะจ้า ตัวนี้ ดอกนี้ก็สุดแล้วจ้า ดอกนี้ก็เหลือคองหนึ่งสุด ก็ส่ำสุดนี่แหละเนาะ ดอกบัวบูชาจ้า เหลืออยู่คองหนึ่ง นี่ล่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเฮ็ดแต่ดอกนี้ เราก็เฮ็ดดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ไปจ้า ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดดอกนี้ อยากเฮ็ดแต่ดอกนี้ เราก็สามารถเฮ็ดได้จ้า ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดเชิงตัวนี้ ไปอยู่ข้างล่างก็ได้คือกันจ้า บ่มีแนวตายตัวเด้อจ้าเด้อ ยายจะมาเฮ็ดให้เบิ่งลายนี่ล่ะจ้า แนวใดขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เฮ็ดไว้ถ้าใช้ถ้าสอย ในบ้านในเฮือน อยากเฮ็ดลายใดใส่ก็ได้เบิด ยายก็จะมาบอกลายนั่นลายนี้ หน่วยนี้เอาลายธรรมชาติทั้งหมดจ้ะ ผู้อยากได้สีก็มีเด้อจ้ะบัดนี้ สั่งสีก็มีคือกัน ก็สิเอาสีเด้อบัดนี้ใส่จ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งแบบสี เป็นแนวใดติดตามยายแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ยายก็จะลงไปซะก่อน ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ เหลือบ่หลายก็สุดละ แนวใดดีมีประโยชน์ก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ จะได้แจ้งเตือนจ้า คลิปนี้ยายก็จะลาไปซะก่อน สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ฝากช่องตาพจน์ยายแหววแหน่จ้า